มาที่อีกหนึ่งสมาชิกครับที่เรียกว่าเป็นวงที่ดังระดับโลกนะ บี ที เอสนั่นเองครับล่าสุดได้ไปออกงานนะฮะ
ค่ะ
World Expo ปี สองพันสามสิบ นะครับและถูกนักการเมืองเนี่ยเหมือนจับมือพวกเขานะฮะแล้วก็ยกมือชูขึ้นโดยที่เหล่า ARMY บอกว่าสมาชิกบางคนเนี่ยมีอาการแบบเจ็บแขนเจ็บไหล่อยู่ซึ่งไม่ปลื้มเลยครับวง บี ที เอส ครับได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งเป็นทูตเกียรติยศของงาน World Expo สองพันสามสิบ ปูซานนะฮะซึ่งถือว่าเป็นเกียรติประวัติของสุดยอดบอยกรุ๊ประดับโลกของวงการเพลง K-pop ครับอย่างวงนี้นะฮะโดยในงานฉลองครับซึ่งจัดขึ้นที่สำนักงานใหญ่ของทางค่าย HYBE นะฮะเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาทางนักการเมืองและก็คณะกรรมการครับได้มาร่วมแสดงความยินดีกับสมาชิกวง บี ที เอส ที่แต่ละคนเนี่ยทำหน้าที่ในการโปรโมทวัฒนธรรมเกาหลีต่อไปด้วยครับการได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทูตเกียรติยศของวง บี ที เอส ครับถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีแต่สิ่งที่ทำให้เหล่า ARMY เนี่ยโกรธหนักมากนะคือนักการเมืองและก็คณะกรรมการของทางงาน World Expo ครับได้ชูมือของสมาชิกวง บี ที เอส แต่ละคนโดยไม่มีการบอกล่วงหน้าเพื่อถ่ายรูปร่วมกันครับซึ่งสังเกตนะฮะนี่ภาพนี้นะครับได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าสมาชิกวง บี ที เอส บางคนที่มีเจ็บมือและก็เจ็บแขนขณะที่กระทำดังกล่าวด้านสีหน้าของสมาชิกวง บี ที เอส ที่ถูกชูมือขึ้นต่างก็ดูไม่ค่อยสู้ดีนักเท่าไหร่นะครับซึ่งแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยรู้สึกเจ็บและก็ไม่สบายใจเลยที่อยู่ๆก็ถูกชูมือขึ้นซะงั้นนะครับด้านชาวเน็ตและก็เหล่า ARMY ครับก็ได้แสดงความเห็นว่าทำไมผู้ใหญ่เหล่านี้ถึงได้ทำแบบนั้นโดยทุกคนต่างก็เป็นห่วงว่ามือข้อมือและแขนของสมาชิกวง บี ที เอส อาจจะพลิกได้โดยเฉพาะหนุ่มวีครับที่ดูเหมือนเป็นห่วงมือของตัวเองมากโดยความเห็นส่วนใหญ่เนี่ยบอกไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าการชูมือของสมาชิกวง บี ที เอส โดยไม่บอกกล่าวกันก่อนล่วงหน้าเป็นการกระทำที่ค่อนข้างหยาบคายและไม่ให้เกียรติศิลปินเลยครับอืมมันเป็นการชูมือที่ผิดฝั่งด้วยอ่ะผิดหลักที่แบบจะชู
อืม
ซึ่งเห็นแล้วแหละดูท่าทางแต่ละคนก็อาจจะตกใจแล้วก็มีอาการเจ็บอยู่เหมือนกัน
ใช่ไหมเพราะมันก็เป็นด้านที่ฝืน
อืม
ๆ อะไรแบบนี้นะคะ
ใช่ ครับ